เรามองว่าต่างคนต่างส่อง แล้วเขาก็ แอบส่องเพื่อนๆหนักพอๆกับเพื่อนๆส่องเขาเหมือนกันแหละนะ เรามองอย่างนั้นนะ ต่างคนต่าง ต่างลึกลับก็ได้นะคะเพื่อนๆ มันทำให้อ่านกันออกยากมากๆเลย การการความความสัมพันธ์ในครั้งนี้เลยไปกันไม่ได้ เลยนิ่งกันไปได้นะคะ โอเค เราจะมาดูนะคะไพ่อันนี้ก็สับกันไว้แล้วนะคะ ว่าความคลั่งรักของเขาคนนั้น เป็นตัวตนของเขาอะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราให้ไพ่ Oracle ช่วยขยายนะคะเพื่อนๆ Best friend ค่ะเพื่อนๆ คุณกับเขาต้องเป็นเพื่อนกัน เป็นคนที่รู้จักกันดีเลยแหละ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ในการ ก่อนที่จะมาคบกัน ก่อนที่จะมีอ่าเรามองว่า และนอกในวันนี้คุณอาจจะมีสถานะหรือไม่มีสถานะต่อกันก็ได้ แต่คนที่เขาคลั่งรักคุณน่ะต้องเป็นเพื่อนคุณ คุณกับเขาต้องรู้จักกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูว่าว้าวเห็นไหมคะ